อ่าสวัสดีครับมาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับพร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ อ่า วันนี้นะครับทีมนะครับดินาโมนะครับ เคียฟนะครับ พบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในเวลา เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับอ่า ทางเจ้าบ้านนะครับดินาโมนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ ปอแป้ตามทรงนะครับของทีมที่ดูอ่อนที่สุดในกลุ่มนี้นะครับอ่า ปอลงเล่นมาแล้วสี่นัดนะครับยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับ เป็นการเสมอหนึ่งแพ้สามเกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเหลือเกินเพราะลงเล่นมาแล้วนะครับ สี่นัดนะครับชนะรวดมาได้ทุก ทุกนัดและจะ กดไปแล้วถึงสิบเจ็ดประตูในรอบนี้นะครับเฉลี่ยเฉลี่ยนัดละ สี่จุดสองห้า นะครับลูกและเกมนี้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับงานที่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดูยากอะไรนักเลยด้วยนะครับเพราะนะครับ ถ้าเทียบกันดูจาก ทีม ทั้งในเรื่องของผลงานในรอบนี้นะครับและศักยภาพทีมโดยรวมนะครับ อ่าของสองทีมนี้กันดูมองว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เองพวกเขาจะได้ก็ยังดูเหนือกว่านะครับอยู่เยอะในทุกมุม ทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะบุกมา และเก็บสามแต้มกลับบ้านได้นะครับ และเกมนี้นะครับน่าจะให้ลุ้น ลุ้นน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ด้วยนะครับในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่านะครับเกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอด้วยนะครับฝากเลือกเชียร์นะครับ เสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแม้ว่าพวกเขาจะการันตีแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับอ่า แต่ถ้าแต่โดยภาพรวมถ้าเทียบกันกับนะครับทางด้าน ทีมเยือนที่เป็นทีมที่ดูอ่อนที่สุดในกลุ่มนี้นะครับมองว่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับเองพวกเขาก็ยังจะดูเหนือกว่าอยู่เยอะนะครับในทุกๆมุม อ่า เกมนี้นะครับเชื่อว่านะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มและน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาด อีกเกมได้ไม่น่ายากนะครับอ่า อ่านะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับหรือว่าเสือใต้นะครับอ่า ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ อ่านะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ